แล้วเธอก็บอกว่าใครวะอ้าว <laughs> แป๊บนึงนะใครคะอ๋อสงสัยว่าพิมพ์ผิดนะคะตอนแรกเราจะพิมพ์ว่าใครคะแต่ว่าอาจจะพิมพ์ผิดเป็นใครวะ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้พีนิวนะคะจะแต่งตัวเป็น <laughs> เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าน่าจะเป็นผีแหละเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยก็ผีแหละค่ะก็คือแต่งตัวให้ดูน่ากลัวเข้าไว้เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำภารกิจกันบอกก่อนนะคะว่า ID นี้ไม่ใช่ ID ที่พี่นิวใช้ประจำนะคะเป็นอีก ID หนึ่งที่พี่นิวมีและ ID นี้เนี่ยพี่นิวมีเพื่อนแค่4คนวันนี้เราจะทำภารกิจอะไรเข้าไปใน map brookhaven กันก่อนเลยเอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน brookhaven และคราวนี้นะพี่นิวก็ได้แต่งตัวเป็นผีมานะคะภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเราจะมาแต่งตัวเป็นผีแล้วก็เข้ามาอยู่ใน map brookhaven นะคะและหลังจากนั้นเราก็จะลอง add เพื่อนในเกมหรือว่า add คนที่อยู่ใน map brookhaven นี่แหละให้มาเป็นเพื่อนกับเรามาดูซิว่าถ้าเกิดเราแต่งตัวเป็นผีน่ากลัวน่ากลัวขนาดเนี้ยจะมีใครกล้ารับเราเป็นเพื่อนในเกมหรือไม่มาดูกันเลยค่ะและตอนนี้นะคะก็เป็นเวลากลางคืนพอดีโอ้โหเหมาะเลยบอกเลยนะคะว่าเหมาะกับการที่ผีแบบเราออกมาอาละวาดมากๆเริ่มต้นจากการที่เรามาที่คนนี้ดีกว่านะคะอุ้ยเป็นคนไทยด้วยอะใส่เสื้อขยี้ใบขยี้ไม่กี่ใบแล้วเนี่ยแต่ที่เด่นก็คือใส่กางเกงลายช้างมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองพูดคุยกับเขาดูเนี่ยอุ้ยดูเหมือนกับว่าตอนนี้ผมเขาหายไปแล้วสงสัยว่าเขากำลังแต่งตัวอยู่อะแล้วถ้าเกิดเราคุยกับเขาเขาจะเห็นข้อความเราไหมเนี่ย เฮ้ยเขาเดินแล้วนี่เธอคุยกับเราหน่อยสิแล้วพี่นิวก็ถามเธอคนนี้ไปว่าเธอคนไทยปะอ่ะดูสิคะว่าเธอจะตอบผีแบบเราหรือเปล่านะแต่ดูแล้วเธอก็ไม่สนใจเรานะเพราะว่าเธอกำลังเลือกทรงผมอยู่งั้นเราลองมาตามบ้านกันดูดีกว่านะคะ ข้างในบ้านเป็นฝรั่งแน่แท้เอาหันมาแล้วหน้าตาหล่อซะด้วยสวัสดีจ้านี่เธอไม่ต้องกลัวเรานะ อ้าว ทุกคนคือกำลังจะพิมพ์ทักทายเลยนะแล้วเขาก็แบนผีแบบเราไปเลยจ้ะยังไม่ทันขอแอดเพื่อนเลยอะมาบ้านหลังนี้ก็ได้อะติ๊งต้องไปนะจ๊ะอู้ในบ้านคือมีแท็กซี่ด้วยอย่าบอกนะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นคนขับแท็กซี่ดูเหมือนกับว่าเป็นคนไทยด้วยนะคะเอ้ยนายเดี๋ยวเพิ่งไปขอขึ้นแท็กซี่ด้วยเดี๋ยวอ่ะงั้นเราไปด้วยนะนี่สวัสดีจ้าโอ้ผมเขียวมาเชียวชื่ออะไรอะ AJ เหรอแล้วคราวนี้ผีแบบเราก็เลยถามไปว่านายคนไทยปะแล้วเขาก็บอกว่าใช่นะนี่เขาตอบว่าใช่แล้วคราวนี้นะคะผีแบบเราก็เลยบอกเขาไปว่าขอแอดเพื่อนได้ปะอ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาจะตอบว่ายังไงจะให้เราแอดเพื่อนเขาไหมอุ้ยเขาบอกว่าได้สิอุ้ยเขาไม่รังเกียจผีแบบเราด้วยอะแล้วคราวนี้เราก็ถามเพื่อนไปว่าเพื่อนเราชื่ออะไรอะอ่ะมาดูกันนะคะว่า AJ จะตอบว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ ID ในเกมเขานะคะมาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะพิมพ์ชื่อในเกมเขาบอกเราหรือเปล่าบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ลุ้นมากๆเลยเพราะว่าเขาไม่พิมพ์สักทีแล้วเขาก็บอกว่าชื่อโปจิตะ5566ภาษาอังกฤษ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เลื่อนดูนะคะว่ามีชื่อโปจิตะอะไรสักอย่างหรือเปล่านะทุกคน อ๋อ นี่ไงทุกคนเจอแล้วนี่ไง โปจิตะ5566นะคะอ่ะเราก็ทำการ add เขาไปนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่นิวก็ add เขาไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคน ข้างๆรถนี่น่ากลัวกับเราอีกเนี่ย แล้วเราก็บอก AJ ไปว่า add ไปแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ AJ ต้องไปส่งลูกค้านะ ลูกค้าจะไปร้านเหล้า โอเค <laughs> ลูกค้าจะไปร้านเหล้าแล้วหนึ่ง เฮ้ย ภารกิจเราสำเร็จจริงด้วยทุกคน แล้วคราวนี้เราก็มาเจอคนไทยอีกแล้วนะคะเนี่ย อุ้ยทำไมเตี้ยจุง อุ้ย แล้วเธอก็หายไปแล้วอะอ้าว หายไปเลยกำลังจะคุยกับเธอเลยนะคะ แล้วเธอก็หายไปเลย หรือว่าเธอเป็นผี เอ๊ะ แต่พี่นิวว่าเราก็เป็นผีแล้วนะ ยังจะมาเจอผีอีกแล้วเนี่ย อุ้ยนี่ไงทุกคน คนที่หายตัวเมื่อกี้นี้ไง เราเจอเธอแล้วนะคะ คราวนี้ผีแบบเราก็ทำการทักทายเธอไป แล้วเธอก็บอกว่าใครวะ อ้าว <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ใครคะ อ๋อสงสัยว่าพิมพ์ผิดนะคะ ตอนแรกเราจะพิมพ์ว่าใครคะ แต่ว่าอาจจะพิมพ์ผิดเป็นใครวะ <laughs> พี่นิวก็เลยบอกกับเธอไปว่า add เราเป็นเพื่อนได้ป่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเธอจะยอม add เราไหม เดี๋ยวครั้งนี้นะคะ เราให้เธอ add เรามาดีกว่านะ รู้สึกว่าเธอวิ่งขึ้นบ้านไปแล้ว เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ แล้วเธอก็พิมพ์อะไร เธอบอกว่าทำไมอ่ะ แล้วเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอ แล้วนี่บ้านเธอเหรอเนี่ย เราไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ กลัวเธอแบนเรา แล้วคราวนี้ผีแบบเราก็เลยบอกว่าอยากเป็นเพื่อนด้วย อ่ะ แล้วคราวนี้อะไรอ่ะ เธอบอกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยว เธอเอาขอเข้าไปแล้วกันนะ เธอบอกว่าอะไรอ่ะ นี่เธอ นี่บ้านใครเนี่ย บ้านเธอหรือเปล่า อ๋อ เธอบอกว่า bye bye นะคะ เธอบอกว่าไม่ เธอบอกว่าไม่นะคะ <laughs> อ่านเป็น bye bye ได้ไงเนี่ย เธอบอกว่าไม่นะคะทำไมอ่ะทำไมเธอไม่รับเราเป็นเพื่อนอ่ะ เรามันไม่ดีตรงไหนอ่ะ เราเป็นแค่ผีนะ แล้วคราวนี้เราก็เลยถามเธอไปว่าทำไมอ่ะทำไมเธอถึงไม่รับเราเป็นเพื่อนน่ะ มาดูเหตุผลเธอกันนะคะ ว่าทำไมเธอถึงไม่รับผีแบบเราเป็นเพื่อน แล้วเธอก็บอกว่า ก็ไม่ไง ไม่ก็คือไม่ไง โอเค ไม่มีเหตุผลด้วยนะ แล้วเธอก็บอกมาว่าจะแบนแล้วนะ เอ้า <laughs> อย่าโหดร้ายกับเราดี แล้วเธอก็บอกว่าเปล่านะคะ เราไม่ได้น่ากลัว แล้วเธอก็บอกว่าแค่พอแล้ว โอเค แสดงว่าเธอไม่อยากรับใครเป็นเพื่อนในเกมแล้วหรอ งั้นเราไปก็ได้ เราไปก็ได้ เราไปก็ได้ ขอยืนร้องไห้แป๊บ <laughs> เราไปก็ได้ เรามันเป็นแค่ผีที่น่าสงสาร อ้าว ไม่สนใจเลย เดินหนีไปเลยจ้ะ ต่อมาเรามาคุยกับเธอคนนี้ดีกว่านะ เอ้ย น่ารักดีอะแต่งตัวน่ารัก อุ้ย เอ้า อะไรเนี่ย เดี๋ยวใครทำอะไรเรา ลื่นกล้วยเหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราทำไมล้ม อ่ะ คุยกับเธอดีกว่านะ นี่เธอ เธอแต่งตัวน่ารักมากเลยอะอ๋อ เธอเอารถเข็นออกมาแกล้งเพื่อนนี่นา แต่งตัวน่ารักซะเปล่าทำไมชอบแกล้งอะแล้วคราวนี้นะคะ เราก็พิมพ์ภาษาปากีสไปนะคะ เพราะว่าเธอน่าจะเป็นคนอังกฤษนะ แล้วก็บอกเธอไปว่านี่เธอ แอดเราเป็นเพื่อนได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะทำไมเธอสองคนนี่ทำไมหัวมันฟุ้งฟิ้งเหลือเกินเนี่ยมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยสงสัยว่ามาด้วยกันนะคะแต่รู้สึกว่าเธอเนี่ยพิมพ์ภาษาอะไรมาอีกก็ไม่รู้นะคะนี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อ่านบ่ออกอะสงสัยว่าสองคนนี้มาด้วยกันจริงๆด้วยงั้นเราไปที่อื่นดีกว่าอุ้ยมาบ้านหลังนี้นะทุกคนนะอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหรถหรูซะด้วยหวัดดีจ้า ภาษาอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โหอุ๊ยแต่รู้สึกว่าเราทักทายแบบไฮไปแบบนี้เธอก็ทักทายตอบอยู่นะแล้วคราวนี้พี่นิวก็เลยบอกกับเธอว่าแอดเราเป็นเพื่อน <laughs> โอ้โห ยังพูดไม่ทันจบเลยเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าเธอบอกว่า no นะคะมาบ้านหลังนี้ดีกว่า ติ๊งต่องจ้าโอ้ยอยู่นะนี่ไงอยู่บนบ้านนี่ไงกำลังเดินลากกระเป๋าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเธอจะได้ยินเสียงกริ่งหรือเปล่าอ่ะกดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ติ๊งตอง ลงมาด้านล่างหน่อยจ้า มาหรือยังอุ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นไงนั่นไงยืนอยู่หน้าลิฟต์นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่ไม่เห็นแล้วเหรอเรายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยอ่ะกดอีกรอบหนึ่งก็ได้ ติ๊งตองมาหน้าบ้านหน่อยจ้าหรือว่าเขาไม่ได้ยินเสียงกริ่งหรือเปล่าเขาอาจจะปิดเสียงในเกมก็ได้นะนี่ไงเพื่อนเรานะเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ไหนล่ะนี่ไงเขาอยู่ตรงนี้นะอุ้ยเขาหันมาทางเราด้วยแสดงว่าเขาเห็นเราเหมือนเดิมนะแล้วก็ทักทายเธอไปว่าคนไทยป่ะ <laughs> เพราะไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะและดูเหมือนกับว่าตอนนี้เธอกำลังจะกินข้าวนะอ้าวไม่ได้สนใจเราเลยจ้ะไปนั่งกินข้าวเฉยเลยโอเคสรุปแล้วเราคงไม่ได้แอดเธอเป็นเพื่อนแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวนะตั้งแต่เล่นมานี่คือมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ยอมรับเราเป็นเพื่อนในเกมเฮ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วนี่เธออ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกนะว่าเธอไม่ใช่เจ้าของบ้านถ้าเกิดเธอจะปีนขึ้นบ้านเขาขนาดนั้นน่ะสงสัยว่าเธอคนนั้นเนี่ยไม่น่าใช่เจ้าของบ้านนะเราปีนด้วยดิเอ๊ะหรือว่าใช่อ๋อใช่มั้งหรือยังไงเฮ้ยใช่ทุกคนเจ้าของบ้านนี่แหละเพราะว่าเธอเปิดประตูได้เราก็ทำการทักทายเธอไปก่อนแล้วกันนะจะหันหน้ามาคุยกับเราปะเนี่ยอุ๊ยเปิดประตูแล้วด้วยเอ้าโอ้โหโดนแบนแบบรุนแรงมากอะทุกคนอยู่ชั้น2กระเด็นลงมาชั้นล่างเลย <laughs> เดี๋ยวทำไมแบนเรารุนแรงขนาดนั้นนะหุ้ยเดี๋ยวแต่งตัวน่ารักมากเลยอะทำไมแต่งตัวน่ารักขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวลองคุยกับเธอดูนะคนไทยแน่นอนเพราะว่าใส่ชุดนักเรียนไทยนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมาคุยกับเราก่อนขอคุยด้วยก่อนได้ปะนี่เธออ่ะเราวิ่งตามดีกว่านะเราจะตามตื้อขอเป็นเพื่อนเธออ้าวปั่นจักรยานหนีแล้วด้วยเธออุ๊ยมีนักเรียนไทย2คนเลยน่ารักทั้งคู่เลยซ้อนจักรยานได้ไหมเนี่ยเธอเราขอซ้อนจักรยานเธอหน่อยดิเราขอแอดเธอเป็นเพื่อนในเกมได้ป่ะอย่าเพิ่งหนีเราเด้โอ้ปั่นหนีขนาดนี้กลัวหรือไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาหาสักคนหนึ่งนะอุ๊ยนี่มันคนที่ใส่ชุดนักเรียนปั่นจักรยานเมื่อกี้นี้นี่ที่เป็นอีกคนนึงนะนี่ถึงแม้ว่าเธอจะล็อกบ้านแล้วก็กดติ๊งต่องนะนี่เธอชุดนักเรียนเธอสวยมากเลยน่ารักมากเลยผิวขาวโบ๊ะเลยโอ้ยเดี๋ยวไม่สนใจเราด้วยนะวิ่งขึ้นบ้านไปเลยเฮ้ยรู้สึกว่ามีคนแอดเรามาใครอะรับไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย เละเกะเกะซิซิโซโซอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คน add เรามาด้วยไม่น่าเชื่อเลย ขนาดเราไม่ได้ขอนะเนี่ย <laughs> แล้วคนนี้เราก็มาถามเธอคนนี้ว่าเธอคนไทยป่ะ ถ้าเกิดเป็นคนไทยตอบเราได้ดิ สรุปคนไทยปะเนี่ยคนไทยหรือเปล่า เป็นคนไทยเหมือนกันหรือเปล่าจ๊ะ แล้วเขาก็พิมพ์เครื่องหมาย question mark มาเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่คนไทย <laughs> แล้วเราก็เลยบอกกับเธอไปว่า นี่ add เพื่อนเรามาได้ไหมเราอยากเป็นเพื่อนกับเธออะได้ปะ add เรามาอุ้ยเขาบอกว่าโอเค วู้ฮู้ add เรามาเลย add เรามาเลย แล้วคราวนี้เราก็เลยบอกกับเธอไปว่า add เราทีอุ้ยมาแล้วทุกคน รับเลยจ้าวู้ฮู้เธอ add เรามาแล้วในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จไปอีกหนึ่งคนโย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 เอาละค่ะ สรุปเลยละกันนะคะว่าการที่เราแต่งตัวเป็นผีแบบนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนจะอยากรับเราเป็นเพื่อนในเกมเท่าไหร่ เพราะว่าเราอาจจะดูน่ากลัวเกินไป ตั้งแต่เล่นมานี่คืออ่ะมี2คนนะคะ ส่วนคนที่ add เรามาโดยที่เราไม่ได้ขอเนี่ยคือไม่นับนะ บอกเลยนะคะว่าในภารกิจในวันนี้ออกแนว fail นิดๆนะคะ หรือว่าไม่สำเร็จเท่าไหร่อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไร ติดตามกันดูนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านตัวเองดีกว่านะ นี่บ้านร้าง นี่บ้านร้างที่มาใหม่เลยจ้า บอกเลยนะว่าบ้านร้างหลังนี้เหมาะกับผีแบบเราสุดๆ มีประตูแบบนี้ด้วยนะ นี่เป็นไงเลื่อนขึ้นแบบนี้สุดยอดนะฮะ นี่ถ้าเกิดมายืนตรงประตูแบบนี้นะกลางคืนหลอนๆนี่ใครเดินผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเราเนี่ยต้องวิ่งหนีแน่นอน <laughs> เพราะว่าเราน่ากลัวซะขนาดนี้